นั้นการจะมาเจริญสติ เจริญเมตตาเจริญปัญญานี้จึงสำคัญ สำคัญอย่างไร สำคัญอย่างยิ่งว่าเราต้องมาเจริญบารมีให้เกิดขึ้น ฉันขอโยมรู้ว่าเวลาที่เราจะเจริญบารมีเนี่ย มันก็เริ่มเหลือน้อยแล้ว หรือพูดง่ายๆแทบจะไม่มีเหลือ ถ้าวันใดวันหนึ่งเรา เกิดไม่ได้ตื่นขึ้นมา ชื่อว่าเราได้ตายแล้วนี่ ดังนั้นอยากให้โยมมีสติ ให้ระลึกถึงกุศลบารมีที่โยมได้กระทำอยู่ หากมันจะเป็นวันสุดท้าย ก็ขอให้โยมนั้นตั้งใจ ฉันยิ่งบอกให้โยมนั้นขอขมากรรม ขออโหสิกรรม และเจริญเมตตาให้อภัยกับคนทั้งหลาย จนโยมนั้นจิตไม่มีความอาฆาตพยาบาท จิตก็เป็นกุศล นะ การที่เรามีเวรมีพยาบาทนี่แหละจึงทำให้เราต้องเกิด เพราะว่าด้วยเรามีอำนาจแห่งไฟสามกอง จึงมีอำนาจเจ้ากรรมนายเวร เมื่อมีเจ้ากรรมนายเวรแล้วต้องชดใช้ไหมจ๊ะ เราจึงไม่รู้ว่าเราจะตายได้วันไหน เราขอให้ว่าเราเมื่อเราจะนอนหลับลงไป นิทราลงไปแล้วให้อธิษฐานบุญกุศล นะ ดังนั้นการจะทำให้บุญกุศลเกิดขึ้นนี้ สิ่งนั้นแสดงว่าเราต้องทำมาหรือเปล่า ให้ระลึกถึงสิ่งที่เราเคยรักษา ให้ระลึกถึงบุญที่เราเคยกระทำให้ระลึกถึงภาวนาที่เราเคยอบรมบ่มจิต ให้ระลึกทำเป็นขึ้นอยู่ เมื่อนั้นจิตเราก็เข้าถึงความสุขเข้าถึงความดีแล้วตั้งความปรารถนาดีนี้ให้ทุกสรรพสิ่งดวงจิตวิญญาณทั้งหลายผู้อิจฉาพยาบาทผู้อาฆาตทั้งหลาย นะให้เขานั้น พ้นจากความทุกข์ให้เขานั้นมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่าได้มีเวรพยาบาทซึ่งกันและกันเลย นะให้เราอธิษฐานแผ่บุญกุศลไปอย่างนี้ นะเมื่อเรานั้นตัดความอาฆาตพยาบาทเสียได้ นะ เมื่อเราตายลงไป ในขณะนั้น จิตเราไม่มีโทสะ นะอย่างน้อยอบายภูมิเราก็สามารถปิดได้ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ มันวัดกันขณะจิต ว่าเรามีความผ่องใสแค่ไหน ถ้าจิตในขณะเรามีความผ่องใส คำว่าผ่องใส คือความไม่มีอารมณ์ใดที่ทำให้เรานั้นมีความโลภมีความโกรธมีความหลง นั้นแสดงว่ามีความโลภนี้ให้เราต้องระลึกถึงความตายก่อนใช่หรือไม่ คนที่มีความโลภได้ความหลงได้ความโกรธได้มันเกิดจากกาย เกิดจากรูป ที่เราไปยึดมั่นถือมั่นอยู่ จึงเขาบอกว่าให้เรานั้นพิจารณา แต่ ตัดสังโยชน์ ก็คือตัดสักกายทิฏฐิคือกายให้เห็นกายในกายเห็นเวทนาก็คือเห็นทุกข์ว่ากายนี้เป็นที่รังของโลก มีสุขน้อยมีทุกข์มากให้พิจารณากายเหล่านี้อีกไม่ช้าไม่นานกายเหล่านี้ก็ต้องมีความเสื่อม มีความแปรปรวนมีความตายเป็นธรรมดา เหล่านี้ จำไว้นะจ๊ะ การจะตัดสักกายทิฏฐิ อันดับแรก ให้ระลึกถึงความตายก่อนเป็นเบื้องต้น อันนี้คือหัวใจของกรรมฐาน สองเมื่อตัดกายได้ เรามาตัดอารมณ์ ที่จะทำให้เกิดเวรพยาบาทคือตัด ความอาฆาตพยาบาทคือเจริญเมตตาเสีย เจริญอย่างไรเกิดเมตตา เจริญว่าเมื่อเรามีความแก่มีความเจ็บมีความตายมีความพลัดพรากบุคคลอื่นเขาก็มีเช่นเดียวกับเรา เรามี รักสุขเกลียดทุกข์คนอื่นเขาก็เช่นเดียวกัน นี่มันจะทำให้จิตเรามีความเมตตา ก็ให้เราระลึกถึงบุญกุศล และแผ่เมตตาออกไป เมื่อเราตัดกายได้ ความโลภความโกรธความหลงก็จะเบาบาง เมื่อนั้นจิตเราจะเข้าถึงความสงบระงับได้ไม่มากก็น้อย ดังนั้นเมื่อเราเจริญ เอาโหสิกรรมให้อภัยทานแล้วเป็นการตัดเวรตัดพยาบาท คู่อิจฉาริษยาทั้งหลายในคำมั่นสัญญาสาบานใดๆ สิ่งเหล่านั้นมันก็จะถูกตัดลงไป เมื่อเราตัดได้อย่างนี้ นะศีลเราก็บังเกิด จิตเราก็ตั้งมั่น อยู่ในขณะจิตนั้นจิตเราก็จะเห็นจิตเห็นการเกิดดับของอารมณ์ นั่นแหละเราก็ดูอารมณ์ของการเกิดดับจนนำไปสู่ความสงบ ความสงบคือความว่างของจิตที่ไม่มีอกุศลคือมีความโลภมีความโกรธมีความหลง อย่างนี้ ถ้าทำได้ทุกขณะ ก่อนที่เราจะหลับนอน นะตอนขึ้นมาตื่นใหม่ๆนะถ้าเรามีสติก่อน จิตเราก็เป็นกุศลก่อน แต่เมื่อใดจิตเรานั้นไม่กำหนดสติรู้ในกาย อกุศลก็จะเกิดก่อน อย่างนี้ ดังนั้นถ้าเราทำให้สติมันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเราจะเห็น การเปลี่ยนแปลง แห่งความไม่เที่ยงของอารมณ์แห่งอกุศลทั้งหลาย ดังนั้นข้อสำคัญอย่างที่ฉันบอก การจะตัดความโลภความโกรธความหลงในขณะใด หรือเรียกว่าตัดสักกายทิฏฐิให้ระลึกถึงความตายที่จะเกิดขึ้น เมื่อเรานอนเนี่ยเราก็อยู่รู้อยู่แล้ว แต่เราจะหลับนิทราลงไป ถ้าเรามือประสาน นะ ไว้ที่ท้องน้อยนี่แหละ ก็ให้กำหนดลมปราณในขณะเมื่อที่เรานั่งได้เพราะเป็นการเจริญสมาธิ นั่งกับนอนนี้มันเป็นแค่สมมุติของอริยบท พอลุกขึ้นมานะ เราก็เอาลมนั้นที่เราจับอยู่เป็นสตินี้ มันสามารถต่อเนื่องได้ไหมจ๊ะ มันก็สามารถต่อเนื่องได้ ดังนั้นเมื่อเราจะนอนก็ดีเนี่ยการที่เรานั่งเจริญสมาธิเจริญลมปราณเจริญสติปัฏฐานสี่อานาปานสติ เราก็สามารถกำหนดรู้แบบเดียวกัน ไม่ว่าจะเดินก็เช่นเดียวกัน มันแค่เปลี่ยนอริยบทเท่านั้น เมื่อเรากำหนดรู้ลมเข้าไป เมื่อเรากักลมพักลมอยู่ที่ลิ้นปี่ ผ่อนลมลงไปทำความรู้สึกลมที่ศูนย์กลางกายที่ท้องน้อย ทำทั้ง 2-3 ครั้ง หายใจลึกกักลมไว้ผ่อนก็ให้ยาว ให้มันเกิดความสมดุลของธาตุ หายใจเข้าสั้น กักลมไว้ที่ลิ้นปี่ ผ่อนลมสั้นผ่อนลมก็สั้น ก็รู้ มีสติตามรู้กำหนดรู้แล้ววาง คือไม่ปรุงแต่ง ตอนนี้แล้วเมื่อจิตเราเริ่มสงบของลมมันสั้นสั้นลงสั้นลงแล้ว เราจะเห็นลมอยู่ภายในกาย นี่เรียกว่ารู้ลมถึงลม แล้วก็วางลม เราทิ้งลมไว้ที่ใด คำว่าทิ้งก็คือวาง นั่นคือชื่อว่าอุเบกขา แล้วก็ให้พิจารณาตามความจริงในกาย นี่เรียกว่าเราจะวางธาตุ สี่ขันธ์ห้าก็เรียกว่า วางเฉยในกาย เมื่อเราวางเฉยในกาย นะ เราจะไม่มี ความไปอะไรอาวรณ์กับกายอีก ในขณะนั้นความสะดุ้งความกลัว ผวา นะจะไม่เกิดขึ้นกับเราเพราะเรียกว่าเรามีสติดำรงมั่นอยู่ อย่างนี้ เมื่อเราเห็นอาการของจิต นะสงบนิ่งแล้วก็ดูอาการลมของจิตในความสงบนั้นของลมนั้น อยู่ในศูนย์กลางกาย เมื่อสัมผัสได้จิตมีความตั้งมั่นมีความสงบมีกำลังพอสมควรแล้ว ก็ขมวดคิ้วติดเพดานยกจิตขึ้นมาไว้กลางหน้าผาก แต่สิ่งนี้เป็นการเจริญปัญญา ไม่สามารถจะทำให้จิตหรือกายนั้นมันหลับลงได้ แต่ถ้าเราเห็นว่าเราพอใจที่เรานั้นจะละแล้วอารมณ์นี้ แต่ที่จะปล่อยวางให้กายได้พักผ่อน แล้วก็ถอนลมในกายของเรา คือกำหนดรู้ในอาปา สุดที่ลิ้นปี่ แต่ ผ่อนกายอยู่ในกายลมในกายทำความรู้สึกในศูนย์กลางกาย และก็วางเฉยที่ลม การวางเฉยที่ลมนั้น ก็รู้อยู่ที่ลมนั่นแหละ เห็นลมนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราจะเห็นการเกิดดับ นั่นแหละ กายถึงจะ ระงับและดับ ทำให้เรานั้นได้พักผ่อนทั้งกายและจิต ถ้าโยงยกจิตขึ้นมาสำรวมที่ อุณาโลมหรือกลางหน้าผากแล้วนี่แหละมันเป็นการเจริญปัญญา หรือเรียกว่าเป็นการเจริญ วิปัสสนาเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะแต่ถ้าโยมกำหนดจิต นะ ที่ต้องการจะพักผ่อนแล้วให้เลื่อนลงมาเป็นสมถะ คือรู้ลมถึงลมทิ้งลม ลมเมื่อสงบเกิดขึ้น เราจะดับเวทนาได้ คือกายนั้นจะได้พักดินน้ำไฟลมมันจะสงบ ขันธ์ห้าจะหยุดทำงาน ขันธ์ห้าหยุดทำงานแต่จิตมันทำงานอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ยังทำ
จิตนี้ เมื่อไม่มีขันธ์ห้านะจิตมันก็จะว่าง จิตคำว่าว่างคือจิตอยู่ในความสงบ นะจิตมิได้บอกว่านอนหรือตื่น จิตไม่ได้ตื่นหรือได้นอน นะเพราะจิตมันอยู่เหนือสมมติบัญญัติกายเป็นของเป็นถูกสมมติ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะแต่เราจิตมันผู้กำหนด คราวนี้จิตเราก็เห็นว่ากายเรานอนอยู่ นะอย่างนี้ที่จิตเรากายนอนอยู่เกิดขึ้นอะไรกับกายนี้เราจะมีสติเท่าทันนั่นเอง เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะจิตเขาเรียกว่าจิตไม่ล่องลอย นะ ดังนั้นจึงได้บอกว่า มันต่างกันเมื่อจิตเรายกขึ้นไป วางจิตที่อุณาโลมกลางหน้าผากนี่เรียกการเจริญปัญญา ยังเรียกว่าฌาน ถ้าขณะใดนั้นจิตเรามันเป็นฌานอยู่เนี่ยเราจะพักผ่อนหรือจะให้มันหลับนี่เป็นไปได้ยาก เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ นั้นถ้าเรารู้แล้วรู้สึกว่ามีความพอใจเราอยากจะพักผ่อนแล้วเนี่ย นะแล้วก็เลื่อนฌานลงมา เลื่อนลงมาเป็นปฐมฌาน เรียกวิตกวิจารในลม นะ เมื่อวิตกวิจารในลมแล้วรู้ลมถึงลมทิ้งลมแล้วก็วางลม นั่นแหละเขาเรียกว่าสังขารมันก็จะดับ คำว่าสังขารดับนี้เขาเรียกว่าสังขารหยุดทำงาน จะถามว่าชีพจรทั้งหลายยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่ายังอยู่เหมือนเดิมแต่มันพักนั่นเองเขาเรียกว่าระบบการทำงานของสังขารมันได้พัก เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ แต่ก่อนจะทำให้มันพัก ก็อยากให้โยมอย่างที่บอกให้พิจารณาธรรมก่อน นะไม่ใช่บอกว่าก่อนที่เราจะหลับนอนนี้ไม่สามารถประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ได้ เป็นสิ่งที่มีการตัดลัดพระนิพพานโดยตรง เป็นการตัดวิบากกรรมโดยตรง นะเพราะเวลาในขณะที่เรานั้นจะหลับนอนไปแล้วชื่อว่าเราได้ตายแล้ว แต่ตายอย่างสมมุติหรือว่าตายยังไม่จริงหรือเรียกว่าตายเทียม ฝึกตายแบบนี้เพราะต่อไปเมื่อเรานั้นมีโรค อาพาธ หรือมีอะไรกรรมที่มาตัดรอนจะต้องมาเสวยทุกเวทนาก็ดีเนี่ย สิ่งเหล่านี้เมื่อเราฝึกไว้ดีแล้วความไม่ยึดมั่นถือมั่นในกาย เมื่อมันมีเกิดขึ้นกับเรา นะเราจะวางธาตุขันธ์เมื่อวางธาตุขันธ์มันได้ธาตุมันก็ไม่กำเริบที่ว่าธาตุไม่กำเริบนี่หมายถึงจิตเราไม่เอาไปยึดมั่นถือมั่นมันไม่ไปเพิ่มเวทนามันก็สามารถข่มเวทนานะให้ธาตุนั้นไม่กำเริบเมื่อไม่กำเริบแล้วสติเราจะมีไหมนะ เราก็จะมีสติเฉพาะหน้าเมื่อมีสติเฉพาะหน้าเราเห็นการเกิดดับของธาตุขันธ์เห็นว่ากายสังขารดินน้ำไฟลมกำลังจะแยกสลายออกไปชิบหายไปจากกันจนนำไปสู่ความ ดับในที่สุดไม่ต่างอะไรการเกิดดับแห่งการที่เรานั้น นะ รู้อารมณ์แล้ววางอารมณ์จนสังขารมันดับไปเช่นเดียวกันคือการหลับนั่นแหละ ทำอย่างนี้เขาเรียกว่าการฝึกจิต นะให้รู้การทำงานของขันธ์ห้า และเป็นการไม่ยึดมั่นถือมั่นและการไม่ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าคือการนะถอดถอนอุปทานแห่งกายธาตุขันธ์ก็คือการละสกายทิฏฐิการละสกายทิฏฐิก็คือให้ระลึกถึงความตายเพื่อไปตัดความโลภความโกรธความหลงที่ไปยึดมั่นถือมั่นแล้วพิจารณาธาตุสี่ลงไป ในขันธ์ห้านี้ ในความเป็นทุกขังอนิจจังในกายนี้ให้มากๆให้เห็นความเบื่อหน่าย มันจะก็คลายจากความกำหนัดไอ้ความว่าคลายจากความกำหนัดคือความยึดมั่นถือมั่น นี่เรียกจิตเป็นมรรคจิตที่เป็นมรรคาเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าจิตผู้นั้นจะไม่มีความเกิดไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บไม่มีความตาย ในเมื่อเห็นความจริงอย่างนี้หากจิตนั้นมันจะต้องดับไปในขณะนั้น จิตก็สามารถตัดเข้าพระนิพพานได้ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ แต่ถ้าเราไม่เคยฝึกเราจะเท่าทันเราจะวางอารมณ์เหล่านี้ได้ไหมได้หรือเปล่าจ๊ะก็วางไม่ได้เพราะเราไม่เคยฝึกเราไม่เคยวางเรามีแต่ยึด เราไม่เคยได้ละวางทุกข์เลย อันนี้เห็นทุกข์ในกายนี้เขาเรียกว่ากายให้เห็นในกายในกายคือเห็นทุกข์เห็นเวทนาในเวทนาคืออารมณ์ นะที่จิตมันยังไม่สงบที่จิตเข้าไปยึดมั่นในกายนี้เรียกว่าเวทนาความพอใจความไม่พอใจ นี้เหล่านี้ เมื่อเห็นเวทนาก็จะเห็นจิต เมื่อเห็นจิต มันก็จะเห็นธรรม คือให้พิจารณาในอริยสัจ นะจิตที่เราส่งออกไปในความคิดบ้าง ในความยึดมั่นในความปรุงแต่งบ้างเรียกว่าจิตเป็นทุกข์ทั้งนั้น ให้กำหนดรู้ คือมีสติ ผลจากจิตที่ส่งออกไปมันเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้กำหนดให้เพียรละ จิตที่เห็นจิตเป็นมรรคให้ทำให้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะให้เห็นความไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ เพื่อเห็นความเบื่อหน่าย เมื่อมันเห็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆแล้ว ผลจากจิตที่มันเห็นอยู่บ่อยๆมันก็นำไปสู่การดับอารมณ์ได้ในขันธ์ห้า ไม่นานสมาธิมันก็บังเกิดฌานมันก็บังเกิดวิปัสสนาญาณมันก็บังเกิด ก็ลองฝึกดู